สวัสดีพี่น้อง เราจะทำอะไร ข้าวกะซิมัก นี่เลยจ้า คอหมูย่างแม่น้อยหั่นล้างทำความสะอาด ทำเป็นแผ่นไว้แล้วนะจ๊ะ พร้อมที่จะหมักนะคะ เราก็จะปรุงเครื่องมันก่อนนะคะ เครื่องมีอย่างแน่แม่น้อยขอใส่เป็นหม้อละกันเพราะว่า มันเยอะเนาะ คอหมูย่าง หมักแล้วไว้กินนานได้ เราก็จะมีนี่เลยค่ะ กระเทียมพริกไทย ขออนุญาตใส่ ข้อหมูลงมากวดกระเทียมพริกไทยก่อนเด้อมันติดครกติดสากจ้า เสียดายของอีกเหมือนเดิม สิ่งที่เราอยากกินมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละอ่าเอาขึ้นมาไว้ก่อน ขอเพิ่มเครื่องก่อนนะ โอ้ยแขนแม่น้อยตักแต่น้ำตาลแต่ทั้งสิบขึ้นน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บจะให้ความหอมนะคะ น้อยมาก ขึ้นอยู่กับความต้องการรสชาติของพี่น้องนะคะ อาหารแม่น้อยเฮ็ดให้เบิ่งเป็นไก่ไล่ซื่อๆส่วนรสชาติ กำหนดเอาเองเด้อจ้ะเด้อ รสดี เกลือหิมาลายา มือแม่น้อย เตรียมผสมเราก็เลยใส่มือข้างเดียว ผงนัวค่ะ เกลือ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ตามด้วยซอสหอยค่ะ ในนี้มีพริกไทยกระเทียมแล้วมันจะหอมมาก โอเค ผสมน้ำเปล่านิดหน่อยนะ ขออนุญาตใส่น้ำล้างครกเพราะความหอมมันอยู่ตรงนี้ ที่ผสมน้ำเปล่าเพราะว่าเรามีน้ำตาลค่ะ เรามีน้ำตาลปี๊บเราจะให้น้ำตาลปี๊บมันละลาย รสชาติข้อหมูย่างถ้าจะให้อร่อยควรเอารสไหน จริงๆแล้วก็อยู่ที่ชอบนะ พี่น้องมักหวานก็หวานนำ พี่น้องมักเข้มก็ เข้มนำแต่ถ้าอยากให้แซ่บอีหลีก็ควรหวาน หวานนำนะคะสำหรับข้อหมูย่างจังสิแซ่บเนาะ เราก็จะผสมเครื่องเข้านะ ให้มันเข้ากันก่อนนะให้มันละลายก่อน พอเดี๋ยวเข้าไปเอาหมูมาลงนะมันจังสิได้ รสชาติมันจะได้สม่ำเสมอค่ะ ถ้าไม่ชัวร์ก็ชิมในมือเราก่อนนะรสชาตินะ สำหรับคนเฮ็ดกับข้าวบางคนกะกาบ่ถูกเนาะ อันนั้นอ่อนไปอันนี้เยอะไป แต่ใดๆการทำกับข้าวก็คืออยู่ที่เราชอบนั่นแหละพี่น้อง รสชาติที่เราอยากกินนั่นแหละ สูตรนี้ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำนะคะ เพราะว่า เราใส่น้ำตาลปี๊บแล้วเวลาเราย่าง สีข้อหมูเราสีงามขึ้นมาเองนะคะ มันจะสวยเองตามธรรมชาติเลย เพราะว่าสีน้ำตาลมันจะเคลือบ อยู่แล้ว โอเค เอาหมูเขาลงมา คอหมูย่างก็จะเน้นมันนะคะ มันจะเน้นเป็นมันแข็ง ผสมเนื้อเนาะ ผู้ใดไปซื้อข้อหมูย่างก็สิเข้าใจรสชาตินี้อยู่แล้วล่ะ แล้วเห็นน้ำมันเยอะไม่เยอะนะพี่น้อง ประเดี๋ยวเฮานวดไปนวดมาล่ะ มันก็จะซึมเข้าไปในมันนะคะ แล้วมันก็จะทำการเซตตัว ถ้าคุณน้องพี่น้องสิกินตอนนี้ก็คือมักไว้จักครึ่งชั่วโมงค่ะ หรือว่าชั่วโมงหนึ่งนะคะ เพราะว่าหยัง เพราะว่า มันมีมันนะคะ ต้องให้รสชาติมันซึมเข้าไปในเนื้อมันมันนำเวลาเฮาย่างออกมามันสิแซ่บค่ะ ถ้าเฮามักปุ๊บกินเลยเนี่ย ความที่เป็นรสชาติ มันจังบ่เข้ามัน มันก็สิบ่แซ่บเนาะ คือมันยังไม่ได้รสชาตินะคะ มันก็จะได้แค่ติดเนื้อนิดๆหน่อยๆดังนั้น ถ้าอยากให้แซ่บเลยนะมักแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ข้ามคืนเนาะ แล้วเอามาย่างรับรองว่าแซ่บทุกคำ เน้นย้ำเลยอร่อยแม้กระทั่งน้ำมันที่ติดในคอหมูย่างนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย พอนวดๆไป มันก็เริ่มเซ็ตตัวไม่ได้จะมักไว้จักชั่วโมงนึงแล้วก็สิแพ็คนะคะ แพ็คเพื่อเอาไป ใส่ช่องฟรีซเวลาอยากกิน ล้วงออกมาโยนใส่หม้อทอดไฟฟ้า หรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ ผู้ใดมีเตาอบอบผู้ใดมีบ่มีก็ย่างในกระทะค่ะ เปิดไฟกลางย่างเอาค่ะ เห็นบ่น้ำเริ่มหายแล้วค่ะ สูตรนี้รับรองว่ารสชาติซึมเข้าไปในอนุอนุขุมขนของข้อหมูย่าง แน่นอน และรสชาติก็จะสม่ำเสมอ เพราะเราเข้าใส่น้ำตาลซะน้ำตาลปี๊บเนี่ย ถ้าเฮาบ่ผสมน้ำนะคะ มันสิมันสิบ่ละลายแล้วเวลาเฮาเอามานวดเลยเนี่ย มองมันหวานกับสิหวานแบบรสชาติมันสิบ่ บ่เท่าเทียมนะคะบ่เสมอ โอเคค่ะจากนั้นแม่น้อยก็จะพักไว้นะคะ สามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงค่อยมาแพ็คนะคะเรามาดูตอนแพ็คค่ะ จ้าผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะแม่น้อยก็จะ กลับข้างมันค่ะ น้ำกันหอยลงแล้วเด้พี่น้อง ลดน้อยถอยลงแล้วน้ำนะ มันดูด มันดูดเต็มที่นะ นี่แหละเมนูง่ายๆจากนั้นอีกครึ่งชั่วโมงหลังแม่น้อยก็จะแพ็คใส่ถุงเลยนะคะ หมูมันเริ่มเสร็จโตแล้วค่ะเห็นไหม คอหมูย่างเราจะช่ำๆเลยนะจ๊ะ ได้แต่ร้องเพลงรอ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 อีกครึ่งชั่วโมงจ้าคอหมูย่าง ย่างแล้วแล้ว น่ากินบ่จ้าว้ายเป็นแต่แซ่บที่ละค่ะมันสิเหลืออย่างมีแต่ความชุ่มฉ่ำฉ่ำเด้งฉ่ำเด้งดูสิ นี่คอหมูเฮา อื้อหือ แซ่บอ่ะ รสชาติไปเวอร์ น้ำจิ้มก็ได้ ฟิน แพ็คใส่ช่องฟิตเรียบร้อยจ้ะ แซ่บรสชาติลงตัว ไปแล้วจ้าแล้วนะจุ๊บๆบ๊ายบายจ้า